นักศึกษาสาขา การศึกษาปฐมวัยปีสี่ นี่ก็วันนี้มาเรียนเรื่อง การ ภาษาเพื่อการสื่อสาร วันนี้รวบยอดให้พยายามให้เขียนเอง พยายามให้ศึกษาเอง พยายามให้ค้นคว้าเอง เพราะว่า ฟังอย่างเดียวนี่ได้แค่ห้าเปอร์เซ็นต์แต่วันนี้ให้เขียนด้วยให้ อ่านกันด้วยอ่านก็เอามาเขียนเขียนแล้วก็อ่านไปด้วย ก็เกิดทักษะเกิด ความเข้าใจความรู้ อาจจะจำได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไร แต่ว่ามันได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันไม่เหมือนฟังบรรยายอย่างเดียว ดังนั้นการเรียนการสอน ของนักศึกษาที่เนี่ย ก็พยายามสอนให้เขาลงมือปฏิบัติ ลงมือทำทุกครั้งแทบทุกครั้งที่สอนไม่ไม่ไม่ ไม่ยืนบรรยายคนเดียว ให้เขาได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ก็เรียกว่า active learning นะเขาเรียกว่า project based learning อย่างเช่นโปรเจกต์วันนี้โปรเจกต์วันนี้ก็คือไปสัมภาษณ์งานวิจัยเอาเอาเอาข้อคำถามไปสัมภาษณ์เด็กๆ ก็เรียกว่า project based learning การเรียนรู้โดยมีโครงการเป็นฐานมีกิจกรรมเป็นฐาน เรียกว่า activity based learning เนี่ย หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า experiential experiential based learning การเรียนรู้โดย ประสบการณ์ประสบการณ์คือจะพากันนั่งรถไป แล้วก็ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วไปถามไปสัมภาษณ์เขา